ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีส่วนของ Vios 2 คันนะครับเป็นตัว NT ปี 2020 เหมือนกันเนาะเป็นรถหน่วยงานทั้งคู่นะครับมาจากบริษัทพัทละครับแต่มีความแตกต่างอยู่ตรงในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเพราะว่าในส่วนของบริษัทพัทละเนี่ยเขาส่งเช่านะครับ ให้บริษัทต่างกันนะออปชันเขาจะต่างกันนะครับในส่วนของคันแรกเนาะตัวนี้บอกเลยว่ารถปี 2020 นะครับได้ในส่วนของตัวล้อแม็ก แล้วก็คันนี้นะครับป้ายทะเบียน 1290 ก้าวหน้าเหมือนกันคันนี้ก็ก้าวหน้าเหมือนกันนะ คันนี้จะเป็นในส่วนของตัวล้อกระทะ นะครับแต่ตัวล้อแม็กนี้บอกเลยว่าเหลือน้อยแล้วนะครับใครไวกว่าได้ก่อนเป็นตัว NT รถปี 2020 ราคาแค่ 359,000 ทั้งคู่ครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงทั้ง2คันนี้เดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของรถ Vios มือ 2 รถคัดเกรดนะครับต้องช่องนี้เท่านั้นเนาะใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานเกรดดีๆรถสวยๆนะครับต้องช่องนี้เท่านั้นเนาะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกด Subscribe ไว้ด้วยเนาะวันนี้มี 2 คันมาเปรียบเทียบกันนะครับเป็นรถบริษัทของพัทละทั้งคู่เนาะนะครับแตกต่างกันตรงในส่วนของตัวออปชันที่เพิ่มเข้ามาเล็กน้อย นะครับแต่ป้ายทะเบียนก้าวหน้าทั้งคู่นะครับราคาเท่ากันเลขไมล์หลักหมื่นเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวปีเป็นปี 2020 เหมือนกัน นะครับนะคันนี้เป็นในส่วนของตัวที่เป็นได้ล้อแม็กมานะครับอันนี้คือล้อแม็กได้จากทางป้ายแดงเลยนะสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนคันนี้นะครับตาม standard ของตัว NT จะได้ในส่วนของตัวล้อกระทะอยู่แล้วอันนี้ก็ได้ตาม standard มาอยู่แล้ว นะครับก็ได้เป็นในส่วนของตัวล้อกระทะพร้อมกับตัวกรอบล้อเนาะเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะสำหรับตัว NT คันนี้ก่อนละกันนะครับกับป้ายทะเบียนนะครับ1290 ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นตัว 1.5 ตัว NT ราคา 359,000 รถปี 20 คันนี้เลขไมล์ 90,000 นะครับนะคันนี้เลขไมล์ 90,000 ถามว่านะครับอาชีพไหนสามารถออกได้มั่งนะครับพนักงานบริษัทเนาะหรือทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการผู้รับเหมาอาชีพค้าขายนะครับแค่มีแหล่งที่มาของรายได้เนาะย้ำอีกทีว่าต้องมีแหล่งที่มาของรายได้นะครับ ซื้อได้หมดทุกอาชีพ นะครับภาษีพรบต่อให้อยู่แล้วเนาะไฟด้านหน้านะครับตัวไฟด้านหน้าตัวโคมไฟตัวอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับกระจังด้านหน้าเหมือนกันหมดทุกอย่าง แตกต่างกันเฉพาะในส่วนของตัวล้อแม็กเท่านั้น นะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวล้อกระทะเนาะนะครับเป็นกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยสเลียนข้างก็ถือว่าสวยนี่ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวล้อกระทะนะครับอันนี้คือตรงตามรุ่นเลยนะตรงตามสเปคเลย นะครับตัวนี้เป็นยางของ Goodyear ปี 2024 นะครับเอาไปใช้งานยาวๆยางยี่ห้อด้วย นะครับโดยรวมนะคันนี้สันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าโอเคกันศาสตร์ไม่มีให้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแถมให้ได้ เนาะแล้วก็ช่องนี้มันดีอย่างหนึ่งใครที่กดติดตามไว้หรือซื้อรถกับผมนะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ นะครับ1ปีหรือ 20,000 โลซ่อมศูนย์โตโยต้า วงเล็บนะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าถามว่า2ปี 40,000 โลผมมีไหมผมมีแต่มันซ่อมอู่นอกนะครับ นะผมว่าซ่อมศูนย์โตโยต้าดีกว่านะ แต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขของการซื้อขายแล้วกันเนาะนะครับโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับรถหน่วยงานทั้งคู่ รถพวกนี้มันดียังไงครับมันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะ นะครับมันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะเลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์แท้อยู่แล้วคันนี้เลขไมล์ 90,000 นะครับเขาจะเข้าศูนย์ทุกๆ4เดือน นะครับนั้นทุกๆ4เดือนปีหนึ่ง3ครั้งเลขไมล์มีการบันทึกอยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วนี่คือข้อดีของรถหน่วยงานมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนยางตามระยะ นะครับมีการ service นะนี่เลย ด้านในกว้างขวาง ใครบอกว่าเขาแคบไม่แคบนะครับ นี่เลยนะ ด้านในกว้างขวางแบบนี้ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวย1คันเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว NT นะครับปีเท่ากันราคาเท่ากันเลยคือ 359,000 แต่คันนี้เลขไมล์จะน้อยกว่าเลขไมล์อยู่ที่ 60,000 นะครับคันนี้จะคุ้มกว่านะราคาเท่ากันเนาะ 359,000 รถปี 20 นะครับเลขไมล์ 60,000 เลขไมล์ 60,000 แต่ได้ล้อในส่วนของตัวล้อแม็ก แต่คันนี้ต้องไวๆกันหน่อยนะครับ คันนี้ต้องไวๆกันหน่อย เนาะตัวนี้ก็มาพร้อมกับยางกู๊ดเอียเหมือนกัน นะครับ ผมเห็นเนี้ยพัทระชอบใส่กู๊ดเอียเนาะ <laughs> แต่คันนี้ได้ปี 2023 นะครับสันเหลี่ยมข้างก็ถือว่าโอเค ด้านในกว้างขวาง ด้านท้ายก็สวยนะครับสีเดิมรอบคันสีดูแลรักษาง่ายครับสำหรับสีบอล เนาะใครได้ไปยังไงก็ถือว่าคุ้มๆนะเหมือนคันนี้เขาใส่ในของกล้องถอยมาให้ผมขอดูอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง นะครับ ด้านในกว้างขวางเนาะตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวนะครับรถคัดเกรดวันนี้มาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับนะมาเปรียบเทียบกันให้ดู นะครับขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน ขออนุญาตสตาร์ทเนาะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับเลขไมล์ 63,748 กิโลเมตร นะครับนะ มา ตรงเนี้ยนะครับเหมือนเขาเดินสายมาแล้วแหละเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกัน นะครับนะเดี๋ยวผมเดินแถมให้แล้วกันสำหรับคันนี้เนาะคันนี้คันเดียวนะ <laughs> แถมในส่วนของประกันให้นะครับ1ปีหรือ 20,000 โลนะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าเนาะแล้วก็ในส่วนของกล้อง นะครับเป็นกล้องที่สามารถ บันทึกด้านหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็กล้องถอยให้ด้วยนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะเรื่องของแถมไว้ใจผมได้ เครื่องเสียงก็ถือว่าโอเค นะครับข้อดีของ Vios คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับมีในส่วนของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วทั้งหมดตั้งแต่ Gen 3 ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Low เนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Low หรือตัวไหนนะครับมีให้ตั้งแต่ในส่วนของตัว J เนาะตัว J ก็มีให้ ถ้าเป็นรุ่นก่อนนะตัวนี้เป็นในส่วนของตัว Minor Change ที่เขาปรับโฉมมาก็จะมีส่วนของตัว Entry Mid แล้วก็ High นะครับอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูกันทั้ง2คันครับว่าจะเป็นยังไง ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเอาในส่วนของป้ายทะเบียน 8134 ก่อนละกันนะครับ คันนี้โอ้โหนะกิบกิบพี่หัวน็อตนี่สวยมาก นี่เลยนะฝากระโปรงกีตาร์โตโยต้ามานะครับด้านข้างก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคเนาะเครื่องยนต์ Dual VT-i นะครับเครื่องยนต์ 1.5 108 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปผมว่ากำลังพอดีนะครับวิ่งต่างจังหวัดได้สบายแน่นอน นะครับนี่เลยนะหัวน็อตไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่อะไรเลย นะครับก็ถือว่าใช้ได้ นะแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดเรื่องในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมมีการเปลี่ยนให้เนาะเกิน2ปีเปลี่ยนให้ทันทีแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้ผมเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับที่สำคัญในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะของป้ายทะเบียน 1290 คันนี้ก็ถือว่าสวยนะแจ่มๆ หัวน็อตสวยอยู่แล้วพี่ นี่เลยนะครับฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามาของแท้หัวน็อตสวยทั้งสองฝั่งเนาะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับโดยรวมถือว่าโอเคทั้งคู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ